ก็สวัสดีฮะอยู่ผม joker หนึ่งห้านะครับ อยู่เกม HoN นะผม กับฮีโร่ Parallax อ่ะวันนี้ยืนกลางกับฟินโง่ๆนะฮะ ไม่รู้เสียงผมจะเปลี่ยนเปล่าผมเดาว่าเปลี่ยนนะ <laughs> เพราะว่า เหมือนเหมือนจะเจ็บคอป่วยนะฮะ เสียงก็เลยเป็นแบบนี้แหละ นะฮะ โอเคก็มาดูว่าเกมนี้เป็นไงนะ อ่ะฝ่ายเราก็จะมี Parallax เมกมัด เบเฮชาโดแล้วก็ แรมเพจนะครับ แรมเพจเหมือนล็อกกลางช่วยนะครับผม ฟินปาดก่อนหนึ่ง แรมเพจชนอยู่ ป๊าบปั๊มขวด แล้ว ทีเดียวสวย อ่ะ first blood เก็บฟินไปได้นะครับ อ่ะฝ่ายฟินนะครับก็จะมี วิเซสเกลฟิน คิงเขาแล้วก็นินจา อ่ะตัวนี้ก็สมัยก่อนคนเล่นเยอะมากนะ เยอะแบบเยอะจัดๆเจอทุกเกม แต่เดี๋ยวนี้คนเล่นน้อย แต่ความโหดมันยังคงเดิมนะ แต่คนไม่ชอบเล่นไม่รู้ทำไม บางคนบอกว่ามันเก่งเกินไป มันเล่นง่ายจนแบบ เล่นง่ายจนแบบไม่น่าเล่น เออ เพราะว่า skill combo มันแค่หนึ่งสองหนึ่งสองอะไรประมาณเนี้ย เออ มาแค่เวลหกเนี่ยนะฮะ มี ulti นะครับ สามารถโซโล่แบบ ฟินเฟินได้แบบ easy แล้วนะ แรมเพจรอ gank ให้ทีครับ ปาดมาหนึ่ง ตีเข้าไป ทีเดียว เบได้อยู่ อ่ามี regen พอดี อ่ามันปาดได้สองทีนะครับ แต่ว่า อ่าทีแรกต้องโดนด้วย นะฮะ ถึงจะปาดได้ทีที่สอง อ่า cooldown skill สองจะถูก reset เมื่อใช้โดนศัตรูนะครับ ถ้าไม่โดนก็ อ่าปาดได้รอบเดียว แต่แต่ skill หนึ่งอ่ะ ย้ายได้สองครั้งนะฮะ แต่ skill สองอ่ะใช้ได้ครั้งหนึ่ง แต่ถ้าใช้โดนครั้งแรกครั้งสองก็จะใช้ได้ต่อ อ่าโดนมาวิ่งมา ปาดปั๊บ เนี่ยปาดไปปาดมาเก็บอีกสองอีกแล้ว ยังไง รอลุ้นเปล่า แรมเพจล็อกช่วยอีกแล้วครับ มี ulti แล้ว โอ้ไม่ต้อง ulti หรอกแรมเพจช่วยน่าจะธรรมดาก็พอละ ปาดหนึ่ง ปาดสอง <laughs> ป้อมตี อ่า ไม่ตายไม่ตาย แต่ว่ามันเป็นตัวที่ใช้ของเยอะนะครับ มันเปลือง mana นะฮะ skill ชุดหนึ่งเนี่ยก็แบบ mana จะหมดละ สเกลอ่า สเกลเก็บตกแรมเพจไปได้นะครับผม
One of your crypts is under attack.
ลำ รำคาญเสียงผมว่า <laughs> แม่งยิ่งกินยายิ่งเป็นหนักไม่รู้เป็นหาอะไรฮะ ตอนแรกเหมือนจะหายแล้วนะ อยู่ดีก็ไอเพิ่มขึ้นมาเฉยเลย เออ เสียงแม่งเลยแบบเนี้ย เสียงเป็นเป็ดเลยนะ เอ้ย โอ้ย ทีเดียว สวยฮะ นินจา อ่า วาร์ปกลางครับ ยังไง ตาฟินโง่ๆ แล้วฟินมิดเลนซะด้วยนะครับ เจอพารา เจอพาราก็เรียบร้อยดิ โอ้โห อันติไปครับ ป่า <laughs> อย่างที่บอกครับ เวลหกนี้ไม่ต้องมีอะไรเลยนะครับ มีเลเวลนี่ก็ โซโล่ได้ไม่ยาก ไหนต่อ อ่ะ ฟาร์มไปก่อนนะครับ เอาเป็นรีมานะ อ่า มีคนบอกว่าที่ไม่ค่อยชอบเล่นเพราะว่าแบบ มันเก่งเกินไป มันเล่นง่ายไปก็เลยแบบอยากเล่น <laughs> อันนี้จะคอมเมนต์นะ เออ จะคอมเมนต์คลิปก่อนที่ที่ลงพาแลกไป อ่า แรมเพจ จูป่าเสร็จฟริน อ่า รูนบนเฮด ยังมาเสียบคืนมาครับ แล้วรออยู่ข้างหลัง รออยู่ชาโดตี แล้วพาแหลกไดป้อมมาแล้ว ปาดหนึ่ง ปาดสอง แรงแจ๊ด มาลุ้นเฮด แวบลงล่างครับผม ตามไฟดังวอนะครับ รู้เห็นวิลเลอยู่ ลำเพจล็อกวิลเลให้แล้วครับ เบเฮว่าไง มากดเห็ดแล้ว นินจาดึงเชือกไปเฮตันปาดมาครับ เก็บนินจาไปได้ครับ แล้ววิลเลว่าไง ลำเพจลากมาให้นี่แล้วปาดเรียบร้อย เก็บอีกสอง เฮ้ยฟิน <laughs> มีจุกเหรอ มีจุก เฮ้ยรอดเฉย เก็บลุ้นก่อนนะครับ
An alien! Time to suffer my wits! Ah, I saw this coming.
ระวัง
Can do. Let's get to it.
อ่าน่าจะออกไอคอน ตอนแรกนึกว่าจะเอาอ่ารีมานาแยกออกแล้วเป็นไอคอนนะครับ แต่คงซื้อมาเพิ่มนะครับ เป็นไอคอนกับรีมานาเลย บางคนก็จะจะเอารีมานาแยกออก แต่นี้ไม่แยกนะครับ ซื้อแยกกันเลย ก็ขาดอีกประมาณพันหนึ่ง ได้ไอคอน
Let's get to it.
ฟินโยกมาล่างละ โดนเนี้ยฟิน ฟิน เอ้ย เอาอ่ะ ฟินซูมแล้วครับ เบียร์เอ้ย ไม่ตายเบเฮตันส่วนครับ แล้วพาละแหลกเข้าหลังครับ แล้วเพจล็อก เรียบร้อย <laughs> นะทำอะไรไม่ได้หนีก็ไม่ได้ อะไรก็ไม่ได้ หนีก็ไม่ทัน
Behold that it is barren. <laughs>
พาแรกมาเล่นกับใครวะเนี่ย
Can do.
มาเล่นกับแมงมัดเหรอ แคนเดียวกับแมงมัดนะครับ
I'd like to think you have a chance to humor.
อ่าคราวนี้ก็กดไปสิบแล้ว ไม่ตายแล้วก็ไม่มีแอสซิสต์ มาแล้วเพจล็อกวินเลย์ให้แล้ว
One of your crypts is under attack.
เบ้บาบหวดไป
ระวัง
รุนไรเอ่ย
The Hellborn have destroyed a Legion's belfry.
ระวังวอร์ดอ่ะ อาพาแรกด้านล่างแตกไปแล้วครับ แมงมัดว่าไง เอาแมงมัดกำลังเดินมา ได้แล้วครับ ไอคอน
Make it snappy. Can do.
มาอีอ่า แคนเซิลล็อกก่อนนะครับ แล้วพาอะไรกำลังมาครับ รอรูนแป๊บหนึ่ง
Make it snappy.
รีเจน นะฝั่งตรงข้ามออกลางแล้ว สกาวโยกเคลียร์คลิปล่างแป๊บหนึ่งครับ แล้วดูเหมือนว่า ชะตาจะขาด <laughs> แล้วเพจมาร์กเป้าให้ก่อนเลยนะฮะ เปิดแล้วตีมาปาดหนึ่ง ปาดสอง เรียบร้อย เอาแล้วเพจได้เฉย โอเคไม่ว่ากันนะ ถือว่าเป็นหน่วย ล็อกเป้าให้นะครับ
One of your crypts is under attack.
The Legion have destroyed a Hellborn belfry.
กลางต่อ
To humor me. Ah, I saw this coming. Efficient.
The Hellborn have destroyed a Legion belfry.
ไปกินข้าวโอ้โห เอตีเวอร์ไป แมงมันไม่รอดครับวิเล เฮกเบเฮ บึ้มบั้ม อือหือได้อยู่ว่าเบเฮ เป็นมาครับเจอแรมเพจไลตีกระโดดโดนมาเก็บอิงข้าวไปได้เบเฮตาอีกทีนึง โอ้เบเฮเอาเรื่องโอ้ยหมดครับผม สเก้าอือหือไปตรงข้ามตายฮ่า
Alas,
อะไรยังมาไม่ถึงเลยอ่ะ
only ghosts remain.
เอาเบเฮเล่นดีอยู่เว้ย
Clever. I planned this attack way ahead of you.
เป็นการติ๊กต้องการอ่ะให้เราแบบเพื่อน น้ำเพจล็อกอีกแล้ว เฮ้ยเอ้าแล้วแมงมัดเข้าไปทำไรโอ้โหโดนอย่างงี้ เรียบร้อย น้ำเพจเข้าต่อครับโอ้โหแล้วชวนโคตรแรงครับแล้วล่างมาให้เบเฮสตัน มาไปกลาง
Clever. Let's get to it. Efficient.
มาครับสกาวสกาวอ้าว อ่าได้กินข้าวครับเปิดตีอยู่ แล้วสกาวล้วงเบรกกระทืบแล้วยังไงฟิน ซูมโอ้โหไอ้เหี้ยฟินแม่งซูมเก็บตกไปได้นะครับ ออกเป็นบลิง
Can do.
เบเลโกเฮดอยู่ครับรอดักเค้ก แล้วสตาร์นะโอ้โหคอยช่วยฟินไม่ได้นะวินเซ แล้วแมงมันว่าไงครับโดนไล่อยู่ครับ อ่าพาแลกปาดเลย โอ้ยเรียบร้อยฟินซูมเอะเอ้ยไม่ตายรอดอยู่ไม่เห็นกับตายได้เสียวแล้วถอยมาก่อนนะครับ สังเกตหลายคลิปแล้วถ้าฟินแม่งอยู่กับสเกลทีไรแม่งไม่ค่อยชนะหรอก <laughs> มาคอมโบซูมเนี่ยคอมโบซูม อยู่ด้วยกัน บันเทิงทุกที
One of your crypts is under attack.
อ่ะขอกินน้ำแป๊บหนึ่ง เสียงจะหายละ โอ้ยชาโดเก็บสองครับ กลับมาได้คิวสองตัวเฉย
Let's get to it. Make it snappy.
โอ้ยโหลงเนี่ยบิงลงมาแล้วปาดเก็บสองไอ้เก็บหนึ่งไม่ใช่ปาดไปสองทีหายเลย มาเอาฟินต่อครับแล้วเพจร้องให้แกแล้ว รอบิงแป๊บหนึ่งครับครูดาวอยู่ โอ้โห นิ่มๆ
Humiliating defeat. Can do. Let's get to it. Efficient. Can do. Let's get to it.
เอาไงข้างบน เฮ้ย อุ้ย แมงวันดีอะทีเดียว รอดได้ไงอ่ะ โอ้โห วิ่งออกมาครับ แม่ เล่นแหละนิดนึงรอดเฉยอ่ะ เบเฮมาล้างแค้นให้
The blood! The blood!
มา วิ่งมาป่าดครับ ไอ้ลำเพจลากอยู่
A flood of blood!
สวย อีกตัวเดียวจะอิ่มแล้ว
Let's get to it.
แล้วว่าไปบน โอ้โห เบเฮ เบเฮกุตุย มานะครับ มีการบวกต่อแมงมาเสียบสวยอยู่ฮะ คิงเขาอ่าพาแรกมาแต่ว่าไม่ทันแล้ว ทีเดียวปั๊บ <laughs>
Shall never end!
skill หนึ่งเก็บตกไปได้ครับ และอิ่มครับผมตอนนี้
Only ghosts
เรียบร้อยฮะ จี จี ค่อนข้าง carry เยอะไง นินจาสเกลฟิน แล้วทางนี้มันตัว skill ทั้งหมดนะครับ ก็เลยต้นเกมแรงกว่านะ ฝั่งตรงข้ามต้องยื้อให้ได้นะครับ ปาบเรียบร้อย แต่พาแรกมันก็ late ซะด้วยดิ เพราะว่า skill หนึ่งมันนะครับ ความแรง เพิ่มขึ้นตาม mana นะครับ มันไม่ได้ damage คงที่ เพราะนั้น late ของเยอะมันก็มันก็โหดอยู่
The Hellborn have destroyed a Legion belfry.
อ่าเรียบร้อยแล้วชาโด
Efficient. Make it snappy.
ลุนเฮด
The Hellborn have destroyed a Legion belfry.
ความกลางแตก
Efficient. Clever. Ah, you saw this coming. Efficient.
ลุนปลอม
Can do.
ไปเอาเพื่อน
Efficient.
Clever. Make it snappy.
อ่ะสกอร์ตามนี้ครับฮาแลกคิวสิบหกศูนย์ละ
Can do.
อันนี้บิงหลบและตันปิดทาง และโยกออกก่อนนะครับ แมงมาเสียไปทีนึง ยังครับยังไม่เข้าอ่ะรอเอาตัวหลัง มีจาเมนูละแต่ก็ไม่ส่งผลอะไรกับเรานะครับ แต่จากการแรมเพจล็อก
One of your crypts is under attack.
วิเล่ มาดิโอ้โหชุดเดียวครับแล้วพายุ ซูมเบะ <laughs> โอ้โหไอ้ยี่จะขำไม่มีเสียงไอ้เหี้ยมีซูมคีไปสั่น <laughs> แม่ซูมคีซะให้โอ้โห อยากจะกรี๊ดแต่เสียงไม่มีครับผมเรียบร้อย ซูมคีมาให้อะ มาปานมา เบบอกโอ้ยเกือบไป ดับเบิล โอ้โหแล้วไง วิเลตันครับไม่รอดโดนเสกกอบลินสกาวมาตีประตูช่วยฮะแต่ว่าคิงเฮาตายดีพาแลกไปตีปานมาเก็บหนึ่งฮะไปไหนฮะปันตีใส่วิเซอยู่แล้วเก็บสองครับนินจาพยายมปาดมาครับแล้วเบเฮมาช่วยครับผมเก็บสาม ด้านหลังมีเจ้าฟินอยู่อีกหนึ่งนะครับ รอบริงแป๊บ ไม่ทันนะครับผม ถ้าฟินมาสวนอาจจะได้เสียว ไม่มา เอาเป็นนู
Can do.
เอานูกันอะไรวะกับวิเลเหรอ อ่า ก็กันได้หมดแหละยกเว้นนินจานินจาไม่มี skill คลิกใส่ตัวนะครับ วิทก็ มันมีปลดมันเฮกได้แต่มัน skill สามปลดนูเราได้ชิวๆ
Stay dead, you fool.
อ่ะก็การซูมฟินสเกล <laughs> เอาบึ้มเลยเหรอ แม่งมาเสียบคืนนะครับโอ้โหแต่ว่า เบเฮ ไม่เหลือ แมงมัดมุดหลบก่อน ตอนแรกมาเปิดตีปาดหนึ่ง เอาใครเอานินจาก่อนนะปาดสอง ไปดิกิงเขา กิงเขา เอ้ยทีเดียวคิงเขาโอ้โห เก็บสาม
Losing to desire.
Only ghosts remain.
อืม skill หนึ่ง skill หนึ่งล่อไปสามร้อยกว่าเกือบสี่ร้อยนะครับ damage สิบเปอร์เซ็นต์ของ mana บวกเจ็ดสิบ สามร้อยยี่สามพันสองก็สามร้อยยี่สิบบวกเจ็ดสิบก็เก้าสิบนะฮะกับสี่ร้อย mana สามพัน ไปไหนต่อครับ เอ้ย ได้ดูนวอล์กแต่ว่าเจอฟินเอานี่นี่ ฟินเอาตาฟินหน่อยตาฟินป้าบ <laughs> เรียบร้อยฮะชุดครึ่งไม่ถึงสองชุด ก็คือหนึ่งสองหนึ่งก็ตายแล้วนะครับ ไม่ต้องหนึ่งสองหนึ่งสอง โอ้แล้วพรุ่งนี้มีแข่งเลยดิใช่ไหมรอบตัดสินแล้วป่าวะ นะฮะแล้วเสียงผมไม่มีด้วยดิแต่ว่าผมไม่ได้ไม่ได้พากอยู่ดี พรุ่งนี้เสียงหายไม่ใช่แบบหายป่วยนะหายแบบไม่มีเสียงอะ <laughs> ดูทรงแล้วเดาอาการออกนะครับพรุ่งนี้ถ้าเสียงไม่มี
Dead, you fool.
ยิบเจ็ดศูนย์แล้ว ไม่ใครเอาคอเด็กว่าแมงมัดเหรอ เอาคอเด็กมาเล่นๆแล้วครับแมงมัด
The Hellborn have destroyed a Legion Belfry.
เรียบร้อยนินจา แต่เกาเอาแมงมัดฉีดนะครับแต่ว่าไม่ตาย ไม่ขาดที่เราพอดี ปาดหนึ่ง ปาดสองใครซูมฟินปาบ ดีซูมไม่พลาดอีกนะครับเพราะไม่มีคีปแล้ว
I love that quote.
ถ้าแน่อุ้ยตันไม่โดน เอาไปเอาอะไรเจาะเกราะ เจาะกระดูกเจาะเกราะ ชาโดใส่ เอ จี นะครับรีป้อมไปก่อน
Destroyed a Legion Belfry.
ออกกระทาฟ้า
Let's get to it. Make it snappy.
มาโอ้โหหายโคตรไวครับ สองทีเท่านั้น
Make it snappy.
วิลเล่บอกอะไรวะ โอ้โหสี่หกห้านะครับ damage skill หนึ่งอันเดียว skill หนึ่งอย่างเดียวเลย สี่ร้อยหกสิบกว่า แต่ว่าฮีโร่มันก็มีก่อเวทอยู่ห้านะครับ มันก็จะน่าจะลดประมาณ อ่ายี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่าห้าหน่วยลบเท่าไหร่วะยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์นะครับ สี่ร้อยเอาออก กว่าดิมันสี่ร้อยห้าสิบอ่ะ ก็น่าจะโดนประมาณสามปลายปลายอ่ะสามร้อยปลายปลาย skill หนึ่งอันเดียวอ่ะ skill สองอีกร้อยกว่านะฮะหนึ่งสองหนึ่งสองได้สองรอบอ่ะ ปาดไปปาดมาได้สองรอบครับนี่ยังไม่รวมกับ ulti อีกนะนะ ปาทีมีพันนะครับอ้าว เบเฮรอนินจาซะแล้ว
Think you have a chance to humor me? Let's get to it.
Alas,
อ่าเพื่อนเอาของมา ครับ
Kongor has joined the restless dead.
เอาทาฟ้าให้ใครครับให้แรมนะ อ่าเปิดอันติโอ้โหเก็บฟินไม่ได้ครับ
Shall never end.
อ่าไม่ถึงถอยก่อน
Efficient. There is nothing my brain.
โอ้ยจังหวะนี้ ว่าไงคิงเขาเพื่อนพายุช่วยอยู่นะครับ แล้วเจอใบครับสไลด์ออกมาก่อน
I planned this attack way ahead.
ลำเพจร้องมา โดนตันสวน ติดป้อมไป เฮ้ยเพื่อนล่างมาครับแล้วปาดเก็บยิงเขาไปได้ เรียบร้อย วิเลยิงใส่หน้าแมงมาไปทีนึง เอาป้อมกัน
A Legion haunted mansion has been destroyed. Mansion has been destroyed.
Let's get to it. This is a
เต่าฟิน วิเลเฮก แล้วลำเพจล็อกอยู่ครับ
The Hellborn have destroyed a Legion belfry.
อ่าเสร็จลำเพจ ป้อมบอยชาโดคนจริงตีบ้าน
A Legion haunted mansion has been destroyed.
เฮ้ยทีเดียวเออ แม่ตามไปตีได้อยู่
Haunted mansion has been destroyed.
บาทหนึ่ง ป่าสองโอ้โหสามหกไปแล้ว ขอเป็นฮาร์ดเลย ตอนนี้มานาอยู่ที่สี่พันนะฮะ ป่าทีหนึ่งป๊าบดูดิ เข้าฟิงอยู่สามร้อยเจ็ดสิบกว่านะครับ skill หนึ่งทีเดียว
A Legion haunted mansion has been destroyed.
อ่าเรียบร้อยสามทาง จี จี
A Legion haunted mansion
เอ้า <laughs> เสียว่า ป่านมาโอ้มังงาได้คิว
has been destroyed.
มาไงเปิด ulti แช่บ่อไปฮะ ไปไหนไปไหนไปไหน แช่ไปแช่แช่
The Hellborn have destroyed a Legion belfry.
โอ้ยวิเลมา ดูดมานาโหมาเถอะให้ดูดเถอะมีทั้งสี่พันกว่า อ่ามีสมุดพัก ไปโดนตีอยู่ครับเฮ้ยทีเดียวโอ้ยิงเขา อ่ายิงเขาเวอร์มาอ่าพาอะไรได้คิวอยู่ครับสามแปดไปแล้วครับ ผ่านมาโอ้โหสามเก้าขออีกตัวดิ บิเลขอตัวหนึ่ง ขอได้ไหมบิเล ปาด โอ้ยบิงออกมาก่อนนะครับ สเกลซูมจึงอุ้ยแรงอยู่แล้ววิเลบิงมาเฮกตัน เรียบร้อยปิดตำนานปิดตำนานไหม <laughs> มีฮาร์ดปาสวนนะโอ้โหแล้วสี่สิบพอดีฮะ และยังไม่ตรุย
A Legion Belfry.
พอแล้วพอแล้วสี่สิบพอแล้ว เอ้ยตายตายนะอ่า นินจาครับโอ้โหสี่สิบเอ็ดแล้วจบเกมไม่ตายด้วยนะครับก็ไปแล้วครับบ๊ายบาย